안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องของสามสาวยูนิตพิเศษ Nobody นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นยูนิตหยุดโลกกันเลยที่ประกาศมาในตอนแรกแฟนๆคือแบบดีใจแล้วก็ลุ้นกันมากๆว่าใครนะครับจาก 3 วง (G)I-DLE aespa และ IVE ที่จะเป็นตัวแทนของวงมารวมกันอยู่ในยูนิต Nobody นี้นะครับ เป็นยูนิตอินเตอร์ยูนิต high-end เลยก็ว่าได้ สุดท้ายเฉลยมาเรียบร้อยก็คือ SOYEON LIZ แล้วก็ WINTER นั่นเองนะครับ จาก 3 วง จะมาร่วมร้องเพลงด้วยกันในเพลงที่มีชื่อว่า Nobody นั่นเอง และก็ปล่อย MV ปล่อยเพลงมาเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ในส่วนของเพลงเนี่ยหลายๆคนบอกว่าดีมากๆเลย เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ ฟังได้สบาย แถมยังเพราะติดหูด้วย MV เองก็สวยมากๆนะครับ ทั้ง 3 คนเนี่ยก็แหวกแนวกันหมดเลย ถ้าหากอยู่ในวงเนี่ยน่าจะไม่ได้เห็นนะครับ Winter ในแนวนี้หรือว่า LIZ ในแนวนี้ แต่ว่าแนวแซ่บๆแบบ SOYEON เนี่ยก็จะได้เห็นกันอยู่ ส่วนของ SOYEON เองเนี่ยก็เปลี่ยนการแรปแล้วก็เปลี่ยนสไตล์มาให้ออกแนวแบบว่าเป็นตัวแม่ตัวอินเตอร์นิดนึงด้วยนะครับ ก็แปลกใหม่สำหรับแฟนคลับของทั้ง 3 คนเลยก็ว่าได้ ตื่นเต้นกันหมด แต่ว่าก็หมดไปเร็วเหมือนกันกับช่วงให้ตื่นเต้น เพราะว่าทางยูนิตนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงเลยแม้แต่ใน MV เนี่ยก็ไม่ได้มาเจอกันเลยสักครั้งเดียวนะครับ ต่างคนต่างถ่ายอยู่ในซีนของตัวเอง และคนละวันกันไม่มี part รวมให้มายืนร้องหรือว่ายืนเต้นด้วยกัน มีเพียงแค่การตัดต่อนะครับที่ใช้ CG เนี่ยทั้ง 3 คนให้มาอยู่ในเฟรมเดียวกันตอนจบเท่านั้นเอง ซึ่งแฟนๆเนี่ยเสียดายมากๆเลย เพราะว่านี่คือ 3 ตัวแทนจากเกิร์ลกรุ๊ปตัวตึงในตอนนี้สำหรับ Gen 4 เลยนะครับ ทั้ง (G)I-DLE IVE และ aespa นั่นเอง แฟนๆก็คือลุ้นมากๆ แต่ว่าไม่มีการโปรโมทใดๆเลยทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อ World Expo นะครับในปี 2030 ก็เอามาแข่งกันนี่แหละว่าเกาหลีหรือว่าอีก 2 ประเทศนั้นใครจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับ สุดท้ายแล้วแฟนๆก็บอกว่าที่โปรเจกต์นี้ไม่ได้ไปต่อหรือว่าไม่ได้ขึ้นโปรโมทใดๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าทางเกาหลีใต้ไม่ได้เป็นเจ้าภาพกับงาน World Expo นี้มากกว่าก็เลยพับเก็บโปรเจกต์นี้ไปเลยนะครับไม่ได้ขึ้นโปรโมทไม่ได้ร่วมร้องหรือว่าขึ้นโชว์พิเศษอะไรก็น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าเพลงดี MV ก็ดี และ 3 สาวที่มารวมตัวกันเนี่ยก็ปังมากๆด้วยแฟนคลับของทั้ง 3 คนนะครับหรือว่าทั้ง 3 วงเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างเสียดายหรือเปล่า อยากจะเห็น stage พิเศษของทั้ง 3 คนไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ใครเสียดายบ้างยกมือขึ้นนะครับเราเนี่ยก็เสียดายมากๆเหมือนกัน อยากจะเห็นว่าถ้า Winter SOYEON และก็ LIZ เนี่ยอยู่บนเวทีเดียวกันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตมาชวนทุกคนพูดคุยเมาท์มอยกันเพียงเท่านี้เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.